มัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็พอ
แกเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ
ไปอยู่ข้างนอกลำบากไหม
ชินแล้วอ่ะ
ถ้าแกไม่ไหวก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะ
เอ๋ยโอเคพี่เอิญ
สุขสันต์วันเกิดนะเอ๋ย
ขอบคุณนะ
อ้าวหมอก เอ๋ยพี่ลืมบอกว่าพี่ชวนหมอกมากินข้าวที่บ้านด้วยพ่อแม่เขาคิดถึง เห็นเราเล่นซีรีส์ด้วยกันนี่ หมอกคอยบอกฉันตลอดว่าแกเป็นยังไง
นี่ยังนิสัยเหมือนเดิมเลยเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพี่แววทำอาหารก่อน เอ๋ยกับหมอก็อยู่คุยกันรอพ่อแม่กลับมาก่อนนะ
ไง ยอมกลับมาจนได้นะ ทำไมต้องหนีตลอดด้วยวะ
ทำไมต้องหนีตลอดด้วยวะ ขอคิดก่อนนะ อ๋อ ก็เพราะไม่อยากคุยด้วยไง แล้วถ้าวันหลังจะมา ช่วยบอกหน่อยนะกูจะได้ไม่ต้องมา จริงๆแล้วอ่ะ พ่อแม่กูก็คงดีใจนะ ถ้าลูกของเขาไม่ใช่กู แต่เป็นมึงอ่ะ แล้วมึงก็คงยินดีมาก ที่จะอยู่ในครอบครัวนี้มากกว่ากูแน่ เห็นอยากเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้มากเลยดิใช่ปะ ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย
มึงด่าไปเถอะ กูก็ดีใจนะ ที่มึงยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเอง ลงมาสนใจคนอื่นบ้าง
มึงกลับมาทำไม
นี่ พี่เอ๋ยไม่ได้บอกพ่อว่าเอ๋ยจะแวะมากินข้าวด้วยอ่ะ เห็นบอกว่า ทุกคนที่นี่คิดถึงเอ๋ยจะแย่
ใช่ค่ะ เอิญ คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไร แล้วเราก็ไม่ได้เจอเอ๋ยตั้งนานแล้ว
แล้วนี่จะไม่ทานกันเหรอครับ ถ้าไม่ทาน เอ๋ยทานก่อนแล้วนะ
เงินหมดแล้วสิ
พ่อ
ก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าเกิดเงินไม่หมดมันจะกลับมาไหม
เหมือนที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย แต่เอ๋ยไม่จนตอกง่ายๆแบบนั้นหรอก พ่อไม่ต้องห่วงนะ
กูไม่ได้เป็นห่วงมึง มึงทะนงตัวต่อไปนะแต่มึงอย่าคิดนะว่าอาชีพที่มึงไปทำเนี่ยมันจะมีเงินมากพอที่จะส่งมึงไปเรียนให้ทำขนมบ้าบอที่ฝรั่งเศสอะไรนั่น มึงดูอย่างพี่สาวมึง เขาไม่เคยทำให้พ่อกับแม่เนี่ยต้องผิดหวังหรือว่าไม่สบายใจเลย มีแต่มึงเนี่ยที่โง่ ไม่รักดีชอบออกไปทำตัวต่ำๆ
แล้วไงอ่ะ ก็เป็นแบบที่พ่อต้องการมันอึดอัดอ่ะ ทุกอย่างพ่อก็เอาจากลูกไปหมดแล้วนี่ อนาคตคนรักชีวิต ถามจริงนี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ อิ่มหรือยังอะครับ หรือยังไม่อิ่ม อยากกินอะไรอีกไหมอะ เพราะตอนเนี้ยเอ๋ยเหลือแต่กระดูกแล้วนะ
เอ๋ย
มึงอย่าเสือกได้ปะ
มึงอย่ามาเถียงกูได้ไหมสันดานมึงนี่มันยังเลวเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย นี่มึงจำไม่ได้เหรอตอนที่มึงโดนไอ้คนที่มึงบอกว่ามึงรักนักรักหนาหลอกเอาอะ มึงรักกันขนาดที่หลอกกูว่ามึงจะต้องไปเรียนพิเศษอะไรนั่น แล้วไป กูแค่เอาเงินไปฟาดหัวมันเท่านั้นมันก็หอบเงินปิดร้านขนมหนีมึงไปเลย และไอ้สิ่งที่มึงทำ มันไม่ได้ทำให้กูอิ่ม
คุณ
มันทำให้กูอาย
พอได้แล้ว
เอ๋ย
ถ้าเกิดว่ามึงคิดว่ามึงเก่งเนี่ยนะมึงไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามึงเกลียดกูนะ มึงอย่าคิดว่าที่นี่คือบ้านนะ มึงส่ายหัวออกไปเลยเพราะกูไม่เคยมีลูกอย่างมึง
พ่อ เดี๋ยวหนูคุยกับเอ๋ยเองค่ะ เอ๋ย
นี่เป็นแผนของมึงอีกแล้วปะ มึงรู้อยู่แล้วว่ากูกลับมามันจะเป็นแบบนี้ มึงจะเรียกกูกลับมาทำไมวะ
ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่อยากให้ครอบครัวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ มันไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหม มันไม่เหมือนเดิมตอนที่มึงเอาเรื่องกูกับพี่ธามไปฟ้องพ่อไง จนทุกวันเนี้ย ชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้เพราะใครอะ สะใจมึงแล้วป่ะเอิญ เป็นไปตามแผนที่มึงวางไว้เลยปะ เหมือนเดิมเหรอ มึงจำคำกูไว้เลยนะ ว่ามันไม่มีวันเหมือนเดิม
เออกูเกลียดมึง ตอนนั้นกูอิจฉามึงมึงพอใจยัง มึงมันลูกชายคนโปรดนี่ มึงได้แต่สิ่งที่ดีตลอด กูพยายามแทบตายกูไม่เคยได้อะไรดีๆเลยสักครั้งอะ ตอนนั้นกูเลยเอาไปบอกพ่อไง แต่ตอนนี้กูรู้ว่ากูไม่อยากได้มันแล้วอะ ตั้งแต่มึงไม่อยู่พ่อหันมากดดันแต่กู กูไม่เคยรู้ว่ามึงต้องเจอกับอะไร จนกูต้องเจอกับตัวเอง กูขอโทษเอ๋ย กูขอโทษ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่อย่างน้อยมึงก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองสักที แต่ที่มึงอยากให้กูกลับบ้านอะ เพราะว่าพ่อจะได้หันมากดดันกูแทนใช่ไหมดีเนาะมึงอะเห็นแก่ตัวดิ
พอได้แล้วทั้งคู่ ค่อยๆพูดกัน เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวไปส่ง
นี่มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีได้ปะ มึงนั่นแหละจะทำให้มันแย่กว่าเดิมอะ
ไปเหอะ มึงอยากเดินหรือไง มันอันตราย
ปล่อยกู ปล่อยกูไง ปล่อย ปล่อยดิวะ ปล่อยกู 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 วันนี้ของกูยังแย่ไม่พออีกเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ว่าแต่แกมาหาฉันซะดึกดื่นเลย แกมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่ทิฟฟี่ เอ๋ยแค่ไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะเอ๋ย เจ๊ขอให้เอ๋ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้เป็นน้องชายที่น่ารักแบบนี้ของเจ๊ตลอดไปนะ อ๋อ ไม่ต้องมาทำซึ้งเลย จริงๆตอนแรกอะเจ๊กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์แกที่กองด้วยซ้ำ อ่ะ อธิษฐาน แล้วก็บอกเทียนเร็ว นี่ ว่าแต่อธิษฐานซะนานเลย ขออะไร
อ๋อ ก็ ขอให้พี่ทิฟฟี่เป็นผู้จัดการที่ดีที่น่ารักแบบนี้ของเอ๋ยตลอดไปเลยไง
แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ร้องแล้ว
พี่ทิฟฟี่ เอ๋ยขอนอนตักหน่อยได้ไหม
อืมได้สิมา เอ๋ย เป็นอะไรหรือเปล่า อยากเล่าอะไรเจ้ฟังไหม
เอ๋ยแค่อยากนอนตักพี่ทิฟฟี่อะ ขอเอ๋ยอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะ
เฮ้ย
จีน มึงอยู่ห้องกับไปสิบใช่ปะ
เออ มีอะไรปะวะ
เดี๋ยวกูเข้าไปหา
ต่อจากเนี้ยโพสต์ภาพอะไรมึงก็ระวังระวังหน่อย
คือผมมีเรื่องอยากจะเตือนพี่จีนนิดนึงครับผมอยากให้พี่จีนอยู่ห่างๆเอ๋ยไว้หน่อย
ขอบคุณนะที่ดูแลเอ๋ยแทนให้ฉันนะ
ไม่เป็นไร
นี่ ไปไงมาไงเนี่ยทำไมถึงกลับบ้านได้ คิดว่าจะลืมครอบครัวซะแล้ว
น้องจีนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก นี่คือสิบยืนอยู่ข้างๆพ่อเขาเนี่ย
จีนขอตัวกลับก่อนนะครับ
มัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็พออย่ากลัวจะรักรักรักแค่พูดว่ารักก็พอ ให้เธอลองคิดดู Before I kiss you แต่เท่าที่ฉันดู You wanna kiss me too. Kiss, kiss you. I wanna love.